อย่างที่เอื้อรายงานกันไปนะคะว่าวันนี้มีคาร์ม็อบใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่าวันนี้เขามีรถขันหมากด้วยนะวันนี้ใครแต่งงานคะเนี่ย <laughs> ไม่มีใครแต่งงานค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเรียกว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเขานัดหมายคาร์ม็อบแห่มาลัยวิวาห์คล้องใจเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยนะนี่นะคะเขายื่นรายชื่อประชาชนคล้องใจแปดพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยให้จับมือแน่นนี่ค่ะนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นก็มีการปราศัยบนรถแบบนี้นะคะอ่า
โอ้โฮ
แล้วก็รู้สึกว่า
กันตั้งแต่เช้าเลยนะ
ใช่แล้วก็ฝนตกด้วยน้องนานา แล้วรู้สึกว่าจะมีขันหมากใช่ไหมมีรถนะคะรถขันหมากนี่นี่เขาก็มีรูปของคุณพิธาเห็นไหม
ค่ะ
อ่านี่นะคะแคนดิเดตนายกของก้าวไกล ก็ประมาณ สิบเอ็ดครึ่งนะเขาอยู่ที่กลางแยกอโศกมนตรีนะคะฝั่งห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดแล้วก็มีประชาชนส่วนมากเป็นวัยกลางคนก็เดินทางมารวมตัวรอแกนนำเริ่มกิจกรรมกันตามนัดหมายเที่ยงค่ะ สิบสองนาฬิกาก็จอดรถเรียงเป็นแถวตอนนะคะแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนก็นำสินค้าที่มีสัญลักษณ์ของก้าวไกลใบหน้าของคุณพิธาเนี่ยมาวางจำหน่าย นี่อย่างที่เราเห็นกันไป มีรถยนต์สีขาวประดับผ้าสีแดงนะลองลองดูนะคะทีมงานว่าภาพนั้นมีหรือเปล่า เป็นรถสีขาวประดับผ้าสีแดงดอกไม้สีชมพูลูกโป่งบนหลังคารถจอดนำขบวนว่าง่ายๆก็คือเป็นรถขบวนขันหมากอะน้องนานารถคันนี้
ค่ะ
เหมือนเราจะแต่งงานอะนะคะซึ่งเอื้อยก็ยังไม่ได้แต่งงานนะคะก็ไม่รู้แต่อันนี้ดูตามภาพเฉยๆนะคะก็ประมาณว่าเป็นรถแบบว่า
ค่ะ
ตกแต่งอ่ะอ่าตกแต่งนะคะ รถพร้อมน้ำมันเครื่องพร้อมคนพร้อมขันหมากพร้อมยื่นรายชื่อประชาชนเพื่อยื่นสนับสนุนแปดพรรคให้เขาจับมือกันแน่นนี่รถคันนี้นี่นี่
อืม
อ่าเมื่อกี้นะคะเป็นรถขบวนขันหมากเห็นไหมที่มีผูกโบข้างหลังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นรถขบวนแห่มาลัยวิวาห์คล้องใจจุดเริ่มต้นคือแยกอโศกมนตรีมุ่งหน้าถนนสุขุมวิทไม่อยากเอาเปรียบกันง่ายๆว่าอย่างนี้เถอะ ไม่อยากให้ต้องหย่ากัน
อืม
แปดพรรคไม่อยากให้ต้องหย่ากันอยากให้รักกันนะอย่าไปให้มือที่สามเนี่ย
ค่ะ
มาทำให้เราสองคนต้องหย่ากันอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงแกนนำกันก่อนค่ะ
ของน้องแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับเขาต้องการจะเน้นย้ำจุดยืนเหมือนเดิมนะครับว่าให้ทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและแปดพรรคร่วมฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยยังคงเกาะเกี่ยวกันให้แม่นและยึดหลักการของประชาธิปไตยเนี่ยเอาเอามาเป็นหลักนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือก็แน่นอนครับว่า ไม่มีการที่จะไปเปิดทางให้จับขั้วกับฝ่ายเผด็จการอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ธรรมศาสตร์มาเนี่ยเพื่อ ย้ำจุดยืนหลักการแบบของเราที่เคลื่อนไหวกันมาตั้งแต่ปีหกสามก็คือหลักการของประชาธิปไตยครับ
หนึ่งในประเด็นที่มีข้อเรียกร้องกันนะคะว่า อาจจะต้องรอสวไปก่อนใช่ไหมหมดวาระอีกสิบเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยไปโหวตเลือกนายกอันนี้มองว่ามันไกลไปไหมคะหรือว่ายังไง
ครับ อ๋อไม่ครับซึ่งก็เป็นข้อเสนอของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมอยู่แล้วว่าวันนี้เนี่ยไปยื่นข้อเสนอหลักการสำคัญคือหนึ่งเน้นย้ำจุดยืนจับกันให้แม่นหลักการฝ่ายประชาธิปไตยทั้งแปดพรรคสองถ้าตกลงกันไม่ได้ก็รอให้ถึงแปดเดือนไปเลยแล้วก็ปิดสวิตช์สวไปคือไม่จำเป็นที่ต้องไปฝืนต้องไปจับขั้วกับฝ่ายเผด็จการให้ผิดหลักการนะครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าเรารอมาแปดปีแล้วเราทนมาแปดปีแล้วทนมาเก้าปีกับสิบปีแล้วที่ต้องทนกับระบอบเผด็จการผมคิดว่าถ้าถึงณจุดนี้เนี่ยถ้ามันหาทางออกกันไม่ได้เนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับ พรรคแปดร่วมฝ่ายประชาธิปไตยก็เกาะเกี่ยวกันเอาไว้ดีกว่าแล้วนำเสนอปัญหาของสังคมนำเสนอกฎหมายที่เป็นกฎหมายที่ก้าวหน้ากฎหมายที่แก้ไขปัญหาอยู่ในสภาครับตอนนี้ยังเสนอได้ครับ ไม่มีรัฐบาล ก็ยังไม่เป็นไร ก็มีรักษาการไปก่อน แล้วในสภาก็รันไปเพราะมันคนละฝ่ายกันอยู่แล้วระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารนะครับฝ่ายนิติบัญญัติก็รันไปเลยครับฝ่ายประชาธิปไตยก็นำเสนอกฎหมายที่ก้าวหน้าไปเลยแล้วรอแปดเดือนให้ปิดสวิตช์สวแล้วมาโหวตกันใหม่ก็ได้ถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับในกรณีที่ตกลงกันไม่ได้ดีกว่าตกลงกันไม่ได้แล้วมานั่งทะเลาะกันแล้วก็มาแตกกันนะครับคือเพราะฉะนั้นวันนี้แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเน้นย้ำจุดยืนว่าแปดพรรคฝ่ายประชาธิปไตยต้องสามัคคีกันเกาะเกี่ยวกันอย่าไปจับขั้วกับฝ่ายกับฝ่ายเผด็จการนะครับแล้วก็ ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็รอแปดเดือนครับปิดสวิตช์สว
อ่านี่นะคะก็เขาบอกเขารอได้ใช่ไหมก็รัฐบาลรักษาการไปนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงติดตามกันนะแล้วก็เมื่อกี้จะเหมือนเหมือนคุณป้าเป้าไหมใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านะคะแล้วก็อุ้ยฝนก็ตกด้วยนะน้องนานารถวิวาแต่ทีนี้สดๆเลยนะคะเพราะว่าเพื่อไทยเตรียมแถลงแล้วเดี๋ยวเราตัดสัญญาณเข้าไปที่พรรคเพื่อไทยกันก่อนนะคะเชิญรับชมค่ะ
อืม ค่ะ อา ค่ะ
พร้อมแล้วบอกนะครับ โอเคนะครับ ครับพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ การแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยวันนี้นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคและผมนายประเสริฐจันทร์ทองเลขาธิการพรรคครับ สืบเนื่องจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที พรรคเพื่อไทยได้มีการหารือพบปะกับพรรคก้าวไกล นะครับณ อาคารที่ทำการของพรรคเพื่อไทย ใช้เวลาหารือกันร่วมสองชั่วโมง นะครับ แล้วก็การหารือได้แล้วเสร็จนะครับหลังจากนั้นแล้ว พรรคเพื่อไทยเองได้แจ้ง ผลการหารือแล้วก็ข้อสรุปต่างๆโดยใช้โทรศัพท์ นะครับไปยังพรรคร่วม แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเดิมแปดพรรคนะครับถึงแนวทางของพรรคเพื่อไทย ในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ครับ ในรายละเอียดผมอยากจะขอเรียนเชิญหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับได้เป็นผู้ชี้แจง ในประเด็นดังกล่าวนะครับเชิญ ท่านหัวหน้าครับ
พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่ เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตที่จะอ่าน คำแถลงข่าวต่อพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อ ความเข้าใจอันดีต่อกันในการที่พรรคเพื่อไทยเองในฐานะที่ได้รับมอบภารกิจ ให้เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นะครับ เริ่มต้นใหม่ ร่วมผ่าทางตัน หาทางออกให้ประเทศ ครั้งนี้พรรค กับพรรคการเมืองอีกหกพรรค รวมเสียงได้สามร้อยสิบสองเสียง เพื่อจัดตั้งรัฐบาล โดยมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำ และเสนอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งแปดพรรคมีข้อสรุปภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยมีความเห็นอย่างชัดเจนจากพรรคเพื่อไทย ยึดมั่นในการมีสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ และไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล ไม่สามารถรวบรวมเสียง สนับสนุนจากรัฐสภาได้ โดยมีเพียง สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงจากที่ต้องการถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ซึ่งพรรคเพื่อไทยได้สนับสนุนพรรคก้าวไกลอย่างเต็มความสามารถ ทั้งการอภิปราย และยกมือสนับสนุน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง แต่เนื่องจากปรากฏเงื่อนไขของพรรคการเมืองอื่นๆและสมาชิกวุฒิสภา ไม่ยอมรับนโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของพรรคก้าวไกล โดยพรรคก้าวไกลรับทราบท่าทีเหล่านี้ แต่ยืนยันไม่ปรับเปลี่ยนนโยบาย จึงเป็นการแน่ชัดว่า แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล จะไม่สามารถผ่านการลงมติเห็นชอบจากรัฐสภา ให้ดำรงตำแหน่งได้ ดังนั้น ที่ประชุมแปดพรรคร่วม จึงมีมติส่งมอบภารกิจแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลให้กับพรรคเพื่อไทย โดยเห็นชอบแนวทางให้พรรคเพื่อไทย หาเสียงสนับสนุนทั้งจากทางพรรคการเมืองนอกกลุ่มพรรคร่วมเดิม และสมาชิกวุฒิสภาได้ เมื่อได้รับมอบหมายภารกิจ พรรคเพื่อไทยจึงเดินหน้าเพื่อหาเสียงสนับสนุนเพิ่มเติมจากทั้งสมาชิกวุฒิสภา และจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยการเชิญหลายพรรคการเมืองเข้าหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นณที่ทำการพรรคเพื่อไทย และส่งตัวแทนรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกวุฒิสภา ทั้งเป็นกลุ่มและรายบุคคล พบว่า นโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยังคงเป็นเงื่อนไขหลัก ขณะที่บางพรรคและบางคนแสดงเจตนาอย่างชัดแจ้งว่า จะไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาลของพรรคก้าวไกลในทุกกรณี ในสถานการณ์เช่นนี้ พรรคเพื่อไทย ได้ปรึกษาหารือกับพรรคก้าวไกล ขอถอนตัวจากการร่วมมือ และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล พรรคร่วมใหม่ เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ พรรคเพื่อไทยและนายเศรษฐาทวีสิน ขอยืนยันชัดเจนว่า เราจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วม พรรคเพื่อไทยจะใช้ความพยายามรวบรวม
รวบรวมเสียง
พรรคเพื่อไทยจะใช้ความพยายามรวบรวมเสียงให้เพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเหมาะสม และพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน และยืนยันจะทำงานการเมืองในมิติใหม่ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชน ในภารกิจที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง เราจะผลักดันการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน อันเป็นต้นเหตุของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ และก่อให้เกิดวิกฤต วิกฤตการณ์ต่างๆของประเทศ โดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ โดยเริ่มจากมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมครั้งแรก ให้มีการทำประชามติ และจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จรัฐบาล จะคืนอำนาจ ให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่ ภายใต้กรอบกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ สอง นโยบายที่พรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมได้นำเสนอต่อพี่น้องประชาชน ซึ่งมีความคิดเห็นสอดคล้องกัน อาทิ กฎหมายสมรสเท่าเทียม กฎหมายสุราก้าวหน้า การปฏิรูประบบราชการ ตำรวจ กองทัพ และกระบวนการยุติธรรม เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจ ผลักดันการกระจายอำนาจ ทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณ ยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรม เป็นต้น ในฐานะพรรคแกนนำรัฐบาล พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะผลักดันร่วมกับพรรคร่วม เพื่อให้นโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนดำเนินการได้ ประสบผลสำเร็จ พรรคเพื่อไทย ขอแสดงความจริงใจต่อเพื่อนมิตรทุกพรรคการเมือง และสมาชิกวุฒิสภา รวมทั้งพี่น้องประชาชนว่า นี่คือแนวทางที่จะรักษาสถาบันสำคัญของชาติ ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ และช่วยผลักดันความต้องการของประชาชน ภายใต้ข้อจำกัดและเส้นทางที่ยากลำบากนี้ไว้ให้ได้ เพื่อให้ภารกิจนำพาประเทศพ้นวิกฤต สร้างสรรค์ประชาธิปไตย แก้ไขความขัดแย้ง คืบหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญ ปลดพันธนาการจากกลไกที่ไม่ปกติ ให้คืนสู่ความปกติ และใช้ประสบการณ์ และความสามารถของบุคลากรของพรรคเพื่อไทย เร่งแก้วิกฤตทางเศรษฐกิจและปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนโดยเร็ว ภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งเป็นกติกาสูงสุดจากอำนาจของประชาชน จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน พรรคเพื่อไทย สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณครับ
ครับช่วงนี้มีคำถาม เชิญครับ
ไทยได้คุยไว้ และการโหวตวันที่สี่อะฮะจากที่แถลงเมื่อกี้เหมือนมีนโยบายที่พรรคก้าวไกลอยากผลักดันอยู่ด้วยอะฮะพรรคก้าวไกลจะโหวตให้พรรคเพื่อไทยด้วยไหมฮะที่คุยกันวันนี้ครับ
เอาสองคำถามนะ คำถามแรก เรื่องของ เอาโหวตวันที่สี่ก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องโหวตวันที่สี่เนี่ย เราเองได้พูดคุยกับพรรคก้าวไกลนะครับ ภายใต้ข้อตกลงและเห็นพ้องต้องกันว่า เป็นเอกสิทธิ์นะครับของพรรคก้าวไกลที่จะลงคะแนนหรือไม่ลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทย ขึ้นกับ เอกสิทธิ์ของสสแต่ละท่านหรือมติของพรรคก้าวไกลก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราได้พูดคุยไว้นะครับ อีกคำถามหนึ่ง
พรรคร่วมใหม่ที่พี่หมอพูดเมื่อกี้มีพรรคไหนบ้างฮะที่ confirm มากับเราแล้วครับ
สำหรับเรื่องของพรรคร่วมใหม่นี่ต้องขออนุญาตนะครับจะมีข่าวให้กับพี่ๆน้องๆน่าจะภายในพรุ่งนี้ครับ
ตอนที่ตอน
แล้วทางสวครับ ทางสวเราได้ประสานว่าถ้าเป็นแบบนี้สวจะโหวตให้เราไหมฮะวันที่สี่
ถามว่าสวจะโหวตให้เราไหมนะครับ ด้วย ข่าวที่เราแถลงวันนี้นะครับ และแนวทางที่ชัดเจนในการที่เราแสดงเจตนารมณ์ต่อ ข้อกังวลนะครับของสวหรือแม้กระทั่งสสหลายพรรคการเมืองเนี่ย เรามั่นใจว่า ภายใต้เงื่อนไขที่แถลงไปก็น่าจะเป็นข้อมูลประกอบกับการตัดสินใจของสวนะครับที่เขาเคยมีเงื่อนไขเดิมๆไว้เนี่ย เราพยายามลดเงื่อนไขเหล่านั้นทั้งหมดนะครับ ก็น่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะทำให้สวลงมาให้ความเห็นชอบกับเราได้นะครับ
พี่หมอครับพรรคร่วมใหม่เนี่ยจะมีรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐด้วยไหมครับ
รอพรุ่งนี้ครับ
เสียงที่บอกว่าพอดี พอดีนี่เท่าไหร่คะที่ที่ที่กำหนดไว้อะค่ะ เสียงของพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ ที่บอกว่า ในเสียงที่พอเหมาะอะค่ะ ที่เราตั้งไว้เท่าไหร่
พ้นครึ่งพ้นครึ่ง
เดี๋ยวพี่วันตอบครับ
ก็ <coughs> ก็เกินครึ่งนะครับสามารถบริหาร <coughs> สามารถบริหารประเทศได้ ก็ขณะนี้เรากำลังทำงานอยู่นะครับกำลังทำงานอยู่ คาดว่าพรุ่งนี้เราน่าจะสามารถ แถลงผลการจัดแถลงการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้ รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยท่านรอดูพรุ่งนี้ได้เลยส่วนวันเวลาและสถานที่เราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนที่เราตอนที่เพื่อไทย นั่งคุยกับก้าวไกลเมื่อเช้าเนี่ยตอนที่ตอนที่บอกเลิกกันเนี่ยคือก้าวไกลเขา ต้องใช้ขออนุญาตใช้คำว่าบอกเลิกเพราะว่าคือก่อนหน้านั้นก็มองเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยคือก้าวไกลเขาเขาฟังรับฟังเหตุผล ที่เพื่อไทยได้ได้อธิบายในช่วงระยะเวลาที่เกิดขึ้นไหมคะ
ครับสำหรับบรรยากาศการพูดคุยเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมานะครับเราเองประชุมเริ่มประชุม เก้าโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะใช้เวลาพอสมควร
สี่สิบห้า
บรรยากาศพูดคุยเป็นไปด้วยดีครับก้าวไกลเขาก็รับฟัง ได้ดีนะครับเขาก็ยืนยันว่าเขาเองเนี่ยต้องการความชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยเรา จริงอยู่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนเรื่องของการนัดหมายความเข้าใจต่างๆนะครับซึ่งเป็นการสื่อสารภายในของแต่ละพรรคไป อันนั้นเราก็ทำความเข้าใจกัน
ก็
โดยสรุปนะครับ มันไม่ใช่เป็นการบอกเลิก ไม่อยากจะใช้ศัพท์ทั่วไปเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับแต่เป็น สิ่งที่มีความจำเป็นจริงๆที่เราต้องชี้ถึง เหตุและผลในการที่จะ ต้องแยกมาจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกลนะครับ
ก็ผมเรียนอีกนิดนึงนะครับ <coughs> จริงๆเราได้พยายามชี้แจง ในประเด็นที่สมาชิกของพรรคก้าวไกล ได้ได้เรียกหรือได้ได้แถลงเกี่ยวกับว่า เราเหมือนกับดึงเวลาจนถึงนาทีสุดท้าย แล้วก็ทำให้เกิดปัญหานะครับจะเอ่อเหมือนกับหลอกให้พรรคก้าวไกลโหวตให้เราแล้วก็ ไม่ดำเนินการไปตามที่มันตรงไปตรงมาเนี่ย เราก็ได้เรียนชี้แจงกับพรรคก้าวไกลแล้วว่าที่เราช้าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราดึงเวลา เราได้รับการ ร้องขอ จากแกนนำพรรคก้าวไกลให้เรารอจนถึงห้าทุ่มของคืนวันที่สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ช้าเนี่ยช้าจากการที่มีการหารือมา เรารอจนถึงเที่ยงคืนไม่มีการติดต่อกลับมานะครับเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งเราก็เริ่มดำเนินการตามกระบวนการของเราถือว่าการตกลงเจรจามันไม่ยุติ เพราะฉะนั้นในการคุยกันทั้งหมดเนี่ยเราได้คุยกับพรรคก้าวไกลอย่างต่อเนื่องมาตลอดแต่อาจจะเป็นปัญหาการสื่อสารภายในที่แกนนำสำคัญได้พูดคุยกับเรากับสิ่งที่สมาชิกออกมาต่อว่าต่อขานหรือหรือกล่าวหาเราตรงนี้เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ถือสาอะไรแต่คิดว่าเขาต้องควรเข้าใจแล้วก็ชี้แจงตรงนี้ด้วยแล้วเราได้ชี้แจงกับตัวแทนเข้าไปว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เกิดจากเราดึงเกมทั้งหมดการประชุมแปดพรรคร่วมก็ดีการประชุมหลายๆเรื่องก็ดีเนี่ยที่มันดีเลย์ไปหรือพูดความชัดเจนไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเราถูกร้องขอให้รอจนถึงห้าทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับแล้วเราก็รอถึงเที่ยงคืนก็ไม่มีการติดต่อวันที่หนึ่งเราจึงเริ่มดำเนินการตามกระบวนการของเราแล้วก็วันนี้ก็ได้เป็นการข้อยุติทำตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับเพราะนั้นได้แถลงชี้แจงกับพรรคก้าวไกลตามที่หัวหน้าได้พูดไปแล้วแล้วก็ได้โทรศัพท์ เรียนชี้แจงกับเจ็ดอีกหกพรรคร่วม นะครับทั้งหมดว่าเราจำเป็นต้องต้องเลือกทางเดินที่จะ เอ่อเสนอ การจัดตั้งรัฐบาลใหม่เพื่อให้มันสามารถคลี่คลายวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นได้
หกพรรคนี่คือมีทุกพรรคเลยไหมคะว่าพร้อมที่จะไปกับพรรคเพื่อไทยหรือว่ามีบางพรรคยังต้องรอ
เราเราชี้แจงครับเราชี้แจงแค่ว่าเราเราจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็สำหรับการจะเกิดขึ้นใหม่หรือยังไงก็เป็นกระบวนการที่ต้องคุยกันนะครับไม่ได้หมายความว่าจะดึงหกพรรคหรือไม่ดึงหกพรรคไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ผม
ก็ตอนนี้ทั้งแปดพรรคก็รับรู้เรียบร้อยแล้ว
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะผมขออนุญาตเสริมกรณีแปดพรรคนะฮะ เพิ่นว่าเดิมเนี่ยเข้าใจว่าหลายฝ่ายคงจะเฝ้ามองว่าเราจะเรียกประชุมแปดพรรคหรือไม่นะครับ ครั้งนี้เนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลาแล้วก็สถานการณ์ เพื่อไทยจึงได้ตัดสินใจนี่ได้โทรศัพท์ ไปพบ ไปหาเลขาธิการพรรคทุกพรรค นะครับโดยมีสาระสำคัญดังนี้นะครับที่เราได้แจ้งไป เราได้แจ้งแต่ละพรรคร่วมแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเดิม นะครับ ในประเด็นหลักๆประมาณสามประเด็นด้วยกันนะครับเรื่องแรก พรรคเพื่อไทยได้แจ้ง ถึงเหตุผลและความจำเป็น ในการจัดตั้งรัฐบาล โดยไม่มีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วม รัฐบาลในการจัดตั้งครั้งนี้นะครับเราได้ชี้แจงในรายละเอียดถึงความเป็นมาและการทำงานต่างๆที่พรรคได้ทำไป นะครับ เรื่องที่สองที่เราได้แจ้งพรรคร่วมนะครับ ก็คือเป็นกรณีที่ ในกรณีพรรคร่วมอื่น นะครับจะตัดสินใจอย่างไรนะครับว่าจะ ร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วม นะครับอย่างไรนั้นขอให้เป็นดุลพินิจของแต่ละพรรค นะครับถ้าเห็นว่าแนวทางที่เพื่อไทยได้ นำเสนอไปเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้พรรคเพื่อไทยก็มีความยินดี นะครับที่จะ ร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ สุดท้ายนะครับในการประเด็นคำถามที่มีหลายฝ่ายบอกว่าเรื่องการโหวตของก้าวไกลเนี่ย ว่าจะโหวตช่วยเพื่อไทยหรือไม่ช่วยอย่างไรเนี่ย เราได้แจ้งไปยังพรรคร่วมบอกว่าแจ้งเพื่อทราบว่าในเรื่องนี้เนี่ย นะครับเป็นเอกสิทธิ์ของทางก้าวไกลเองนะครับ พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยไม่อาจที่จะไป จะไปแสดงความคิดเห็นอย่างไรได้นะครับเนื่องจากว่าก้าวไกลเขาอาจจะมีมติหรือไม่มีมติอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ในเรื่องนี้ก็ก็เป็นเอกสิทธิ์ของทางก้าวไกลเองนะครับ และเรียนเพิ่มเติมว่า ตามที่ท่านหัวหน้าได้พูดเมื่อสักครู่ในวันพรุ่งนี้ นะครับวันที่สาม เข้าใจว่าประมาณช่วงบ่ายนะครับ เราจะมีแถลงการอย่างเป็นทางการ ในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับสถานที่วันเวลาสถานที่เดี๋ยวจะแจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทราบอีกครั้งหนึ่งครับผมเพิ่มเติมเท่านี้ครับ
ก็เป็นการแถลงของเพื่อไทยนะคะหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาแต่ทีนี้เนี่ยฟังจากการแถลงนะน้องนานา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขา หย่ากันหรือยังเนี่ย เอ๊ะก็
ก็
ถ้าดูแถลง้การ
คลายๆเป็นแบบนั้นนะคะพี่เอื้อย
ใช่แต่คุณหมอบอกว่าอย่าเรียกว่าเลิกไม่อยากให้ใช้คำนี้ใช่ไหมให้ใช้ว่าเป็นความจำเป็นแล้วกันก็คือหลักใหญ่ใจความ พรรคเพื่อไทยได้ปรึกษาหารือกับก้าวไกลขอถอนตัวจากการร่วมมือกันและกันเดินหน้าตั้งรัฐบาลพรรคร่วมใหม่นะคะ
ค่ะ
อ่ะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยสำคัญเดี๋ยวรอติดตามต่อใน Matichon TV ของเรา
ดูข่าวจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะคะ